เที่ยวราชบุรี1วันไปกันเลย ที่แรกที่เราไปกันก็คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะกำลังขึ้นเรือไป ออกมาสักพักหนึ่งยังไม่ถึง100 เมตร ก็เจอร้านไอศครีมแล้วค่ะ จะบอกว่าเป็นไอศครีมกะทิมะพร้าวที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ขณะที่เรานั่งเรือมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอร้านค้ามากมายเลยค่ะ จะมีทั้งพ่อค้าแม่ค้า คอยกวักมือ หรือสอบถามเราว่าต้องการซื้อหรือหยุดซื้ออะไรหรือเปล่า พ่อค้าแม่ค้าน่ารักกันมากๆเลยค่ะ ถ้าเราสนใจเราก็สามารถบอกพี่คนขับเรือให้จอด แวะให้เราได้ซื้อหรือว่าดูร้านค้านั้นๆได้เลยนะคะ และก็ถึงทางเข้าของตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วนะคะ พอเข้ามาข้างในก็จะเจอเรือที่พ่อค้าแม่ค้าขายของกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ของกินมีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ มีทั้งผลไม้ ขนม ก๋วยเตี๋ยวหมูปิ้ง ส้มตำก็ยังมีเลยค่ะ คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่จุดที่เราขึ้นเรือมาแล้วนะคะ ในระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางกลับ ก็จะมีร้านค้าของฝากต่างๆมากมาย ตามข้างทางเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าเราสนใจที่จะซื้อของฝากกลับไปที่บ้านก็สามารถบอกให้พี่คนขับเรือจอด หรือแวะซื้อได้เลยนะคะ นอกจากของฝากแล้วก็ยังมีร้านอาหารที่ขายกับข้าวขายอาหารตามสั่งหรือเป็นร้านกาแฟเล็กๆก็มีตามข้างทางที่เรากำลังเดินทางกลับเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากๆเลยค่ะ และเราก็ได้กลับจากที่ตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สถานที่ที่2ที่เรากำลังเดินทางไปก็คือช้างเผือกฟาร์มดำเนินสะดวกค่ะ ที่นี่มีโปรแกรมสำหรับนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ แต่ทางเราเลือกโปรแกรมขี่ช้างอย่างเดียวค่ะ ผู้ร่วมเดินทางของเราดูตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่ตื่นเต้นมากกว่าใครก็น่าจะเป็น2คนนี้ค่ะ โปรแกรมของกิจกรรมนี้ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีได้ค่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วค่ะ